เสียงกรีดร้องของผู้หญิงกลางสายฝนทำให้คนทั้งซอยหันขวับ น้ำฝนไหลผ่านถนนคอนกรีตเก่าเหมือนเลือดสดที่ยังอุ่นอยู่ กลิ่นเหล็กสนิมผสมกลิ่นดินแฉะชวนคลื่นไส้ ร่างของหญิงสาวนอนนิ่งอยู่ข้างรถกระบะสีดำที่ไฟหน้ายังเปิดอยู่ ผู้คนกรูกันเข้าไปแต่ไม่มีใครกล้าแตะตัวเธอ บนพื้นคือรูปหัวใจที่วาดด้วยเลือดใกล้ศีรษะเธอ ชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งฝ่าฝนเข้ามาหน้าเขาซีดเงยหน้ามองฟ้า น้ำฝนชะทุกอย่างไปหมดแล้ว เขาพึมพำ เขาคือดาบตำรวจอาทิตย์ ผู้มากบารมีในสถานีบางแค ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นตำรวจที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบและเฉียบขาด แต่คืนนี้แววตาของเขาไม่ใช่ตำรวจ มันคือสายตาของคนที่เสียอะไรไปบางอย่าง หญิงสาวในชุดแดงคือแฟนของเขา ไม่มีใครรู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขา แม้แต่เพื่อนตำรวจในโรงพักก็ไม่มีใครสงสัย ดาบอาทิตย์รักเธอแบบที่เขาไม่เคยรักใคร แต่เธอมีความลับที่เขาเพิ่งรู้เมื่อสัปดาห์ก่อน เธอไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว เธอมีแฟนอีกคนชื่อทศพล ชายหนุ่มหน้าตาดีในย่านปิ่นเกล้า และคืนนี้คือคืนที่เขานัดทั้งสองคนมาเจอที่นี่ เขาบอกเธอว่าอยากให้ทุกอย่างชัดเจน เธอยิ้มแล้วบอกว่าเธอจะเลือก แต่ตอนเขามาถึงกลับเห็นเธอกำลังจูบกับทศพลในรถ แสงไฟหน้ารถสะท้อนแววตาหักหลังของเธออย่างชัดเจน ฝนตกลงมาแรงขึ้นเหมือนฟ้ากำลังหัวเราะใส่เขา เขายืนมองทั้งสองคนในรถแล้ว เดินกลับไปที่ท้ายรถตัวเอง เขาเปิดฝากระโปรงหยิบของที่ไม่ควรอยู่ในมือคนรัก ปืน 9 มิลลิเมตรสีดำด้านเย็นเยือกในฝ่ามือ เขาเดินกลับไปช้าๆราวกับถูกสะกดจิต เสียงฝนกลบเสียงฝีเท้า เขาเคาะกระจกทศพลลดกระจกลงยิ้มให้แบบไม่รู้เรื่อง ไม่มีคำพูดไม่มีคำถาม เขายกปืนแล้วยิง เสียงปืนดังกลบทุกเสียงในตรอกแคบ ทศพลฟุบกับพวงมาลัยเลือดไหลซึมที่กระจก หญิงสาวกรีดร้องเสียงหลงแล้วพยายามเปิดประตูหนี แต่เขายิงอีกครั้ง ร่างของเธอล้มลงตรงหน้ารถ เงียบ ทุกอย่างเงียบ เขายืนมองร่างทั้งสองอย่างไร้อารมณ์ เหมือนจิตวิญญาณเขาหลุดลอยออกจากร่างไปแล้ว เสียงไซเรนดังไกลๆกำลังใกล้เข้ามา เขาเดินถอยออกมาแล้วหยิบโทรศัพท์โทรหาคนเดียวที่เขาไว้ใจ สารวัตรมนตรีหัวหน้าสถานี และพ่อบุญธรรมของเขาเอง ผมยิงเขาแล้วครับ เขาพูดเสียงเรียบ ไม่มีคำตำหนิไม่มีเสียงตกใจจากปลายสาย มีเพียงประโยคเดียวที่ตอบกลับมา เดี๋ยวพ่อจัดการให้ 15 นาทีต่อมาตำรวจสองนายเดินทางมาถึง แต่ไม่มีใครจับตัวดาบอาทิตย์ ไม่มีการสืบสวนไม่มีการตั้งข้อหา ทุกอย่างถูกจัดฉากว่าเป็นคดีรักสามเส้าจบลงด้วยการฆ่าตัวตาย ใบหน้าทศพลถูกวางปืนในมือ หญิงสาวถูกเขียนจดหมายปลอมบรรยายถึงความสับสนในใจ หลักฐานทุกอย่างถูกเผาทิ้งในคืนเดียว และคืนนั้นดาบอาทิตย์กลับไปบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาไม่ได้นอนเลยสักนาที เสียงปืนยังดังก้องในหัวทุกครั้งที่เขาหลับตา ใบหน้าของเธอยังลอยอยู่ในเงากระจกทุกบานในบ้าน เขาเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้ตอนกลางคืน เสียงฝีเท้าในห้องน้ำ และเสียงกระซิบที่เตียงทุกตีสาม ทำไมคุณไม่เชื่อฉัน ดาบอาทิตย์เริ่มไม่พูดกับใครในสถานี เขานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานทั้งวันมองรูปหญิงสาวในโทรศัพท์ จนกระทั่งวันหนึ่งโทรศัพท์บ้านของเขาดังขึ้นตอนตีหนึ่ง เสียงจากปลายสายเย็นเยียบ ผมคือคนที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น คุณคิดว่าคุณลบทุกอย่างได้หมดเหรอ ผมมีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านใกล้ที่เกิดเหตุ เสียงหัวเราะเบาๆตามมา ภาพที่ชัดพอจะส่งให้หนังสือพิมพ์ได้เลย คุณอยากเจอกับผมไหม หรือจะให้คนอื่นรู้ความจริงก่อน แล้วสายก็ถูกตัดไป ดาบอาทิตย์ยืนถือโทรศัพท์อยู่นานเหมือนหิน หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ใครบางคนรู้เรื่องทั้งหมด และนี่คือจุดเริ่มต้นของความพังทลายที่แท้จริงของเขา เสียงลมหายใจของเขาเริ่มดังขึ้นตอนที่ไฟในบ้านดับวูบ ฝนยังตกเหมือนเมื่อคืนที่เกิดเหตุ ไม่มีวี่แววว่าจะหยุด กลิ่นอับชื้นในห้องเริ่มแรงขึ้นราวกับมีของเน่าซ่อนอยู่ ดาบอาทิตย์ยืนอยู่กลางห้องมองไปรอบตัวอย่างหวาดระแวง หน้าจอโทรศัพท์ว่างเปล่าแต่เสียงหัวเราะยังดังอยู่ในหัว ผมรู้ทุกอย่างเสียงนั้นยังชัดเหมือนเมื่อชั่วโมงก่อน เขาหยิบปืนขึ้นมาสะบัดมือเบาๆตรวจสอบกระสุน มือเขาเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความไม่แน่นอน ใครกันแน่ที่รู้ และรู้มากแค่ไหน เขากลับไปที่โรงพักในเช้าถัดมาสายตาทุกคู่ยังเคารพ ไม่มีใครกล้าถามถึงเหตุการณ์คืนนั้น แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปในบรรยากาศ สารวัตรมนตรีเรียกเขาเข้าห้องทำงานส่วนตัว ในมือเขาถือซองเอกสารสีน้ำตาล บนโต๊ะคือรูปจากกล้องวงจรปิด ชัดเจน มุมเดียวกับที่ดาบอาทิตย์ได้รับคำขู่ทางโทรศัพท์ มีคนเล่นเกมกับเรา สารวัตรพูดเสียงเรียบ แต่อย่าลืมใครก็ตามที่เริ่มเกมนี้ต้องแพ้ในที่สุด ดาบอาทิตย์พยักหน้าแต่ใจเขากลับหนักอึ้ง ภาพในมือเขาคือความตายที่เขาเป็นคนก่อ ภาพที่ไม่มีใครควรเห็น เขาตัดสินใจเริ่มสืบเองแบบเงียบ ฮ่าฮะ เริ่มจากบ้านร้างหลังเกิดเหตุ ฝุ่นจับหนาประตูขึ้นสนิม แต่หน้าต่างหลังบ้านมีรอยถูกงัด ในบ้านเงียบผิดปกติ เขาก้าวช้าๆเข้าไปเสียงพื้นไม้ดังเอียดใต้เท้า กลิ่นบางอย่างลอยมาเตะจมูก ไม่ใช่แค่กลิ่นหนูตาย มันคือกลิ่นน้ำหอมของเธอ กลิ่นเดียวกับที่เคยอยู่ในรถคืนนั้น หัวใจเขากระตุก มีใครบางคนมาอยู่ที่นี่ ในลิ้นชักโต๊ะไม้เก่าเขาพบรอยนิ้วมือที่ยังสดใหม่ และซองจดหมายไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในคือภาพของเขากับสารวัตรกำลังกอดกันริมแม่น้ำ เขาแทบหายใจไม่ออก ภาพนั้นเป็นของเก่าที่ควรถูกเผาไปนานแล้ว ภาพที่ไม่มีใครควรเห็น เขาขยำภาพแน่น พยายามกลืนความโกรธลงคอ ใครกำลังขุดคุ้ยทุกอย่างที่เขาซ่อนไว้ เขาเดินออกจากบ้านร้างแล้วรู้ตัวว่ามีใครตามอยู่ เงาของชายสวมเสื้อฮู้ดสีเทายืนอยู่ปลายตรอก เมื่อเขาหันไปชายคนนั้นวิ่งหนีทันที ดาบอาทิตย์วิ่งตาม เสียงฝีเท้าดังตึงๆบนพื้นซีเมนต์ปิดฝน แต่ชายคนนั้นเร็วกว่าที่คิด เขาหลบเข้าตรอกแคบแล้วหายไป ดาบอาทิตย์ยืนหอบอยู่กลางซอยมองซ้ายขวาอย่างสับสน ใครคนนั้นรู้ทางหนีทีไล่ดีกว่าเขาเอง ในคืนเดียวกันโทรศัพท์มือถือของเขาส่งข้อความอัตโนมัติ ไม่มีเบอร์ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงภาพเดียว ภาพที่เขาเดินเข้าไปในรถหญิงสาวคืนนั้น มุมสูงมืดมัวแต่ชัดพอจะเห็นว่าเขาคือใคร คืนนี้ที่เดิม เวลาเดิมข้อความสั้นๆต่อท้าย เขาโยนโทรศัพท์ลงโต๊ะด้วยแรงที่ไม่เคยมี มือเริ่มสั่นแรงกว่าครั้งไหน ฮ่าฮะ นี่ไม่ใช่การขู่ธรรมดา นี่คือการเล่นกับไฟ เขาเดินกลับไปหาสารวัตรบอกเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด สารวัตรเงียบไปนานก่อนจะหยิบกล่องเล็กๆจากลิ้นชัก ในนั้นคือแฟลชไดรฟ์สีดำ มันไม่ใช่แค่แกคนเดียวที่ถูกแบล็กเมล์ ฉันเองก็โดน และสิ่งที่อยู่ในนี้ ถ้ามีใครได้ไปเราตายทั้งคู่ ดาบอาทิตย์รับแฟลชไดรฟ์มากำแน่น นี่คือศพที่ยังไม่ถูกฝัง ความลับที่ห้ามเปิดออกเด็ดขาด เขารู้ว่าไม่ใช่แค่เขา สารวัตรเองก็มีเบื้องหลังที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ ทั้งคู่เกี่ยวพันกันมากกว่าความสัมพันธ์ตำรวจ คืนหนึ่งเมื่อ3 ปีก่อนพวกเขาเคยอยู่ในรีสอร์ทเล็กๆริมชายหาด ในเวลานั้นไม่มีใครเป็นตำรวจ มีแค่ความจริงที่หลบซ่อนจากสายตาคนทั้งโลก แต่มันก็ผ่านไปแล้วเขาเลือกเส้นทางชีวิตที่ต่างออกไป แต่ตอนนี้อดีตกำลังตามล่า และมันกำลังใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮะ เขาเปิดกล่องเหล็กที่ซ่อนไว้ใต้เตียง ในนั้นมีจดหมายที่เธอเคยเขียนไว้ก่อนตาย จดหมายที่ไม่เคยเปิดอ่าน เขาเริ่มเปิดมันด้วยมือสั่น หมึกจางๆบนกระดาษสะท้อนแสงไฟสลัวในห้อง ถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าฉันรู้ทุกอย่าง ขอให้คุณจำไว้ว่าฉันไม่เคยเกลียดคุณเลย ดวงตาเขาร้อนเผา ความจริงมันไม่ได้จบแค่การฆ่า มันเริ่มจากความรักที่ผิดที่ผิดเวลา และความจริงบางอย่างที่เขายังไม่รู้กำลังรอเขาอยู่ คืนพรุ่งนี้เขาจะกลับไปที่เดิม ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น และอาจเป็นที่สิ้นสุดของเขาเอง ฝนยังคงตกหนักถนนเปียกลื่นจนแสงไฟสะท้อนเหมือนแผ่นกระจกแตก เสียงน้ำไหลในท่อระบายน้ำดังคลอเหมือนเสียงกระซิบของคนตาย ดาบอาทิตย์ยืนอยู่ตรงจุดเดิมที่เกิดเหตุฆาตกรรม เงาร่างของหญิงสาวยังลอยอยู่ในความทรงจำ เลือดที่เคยไหลอยู่ตรงนี้ถูกฝนแช่จนไม่มีร่องรอย แต่เสียงในหัวของเขายังชัด เสียงเธอร้องไห้ก่อนสิ้นใจ เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก แล้วเดินเข้าไปในตรอกด้านหลัง จุดนัดหมายที่คนลึกลับบอกไว้ ซอยแคบมืดและเงียบผิดปกติ กลิ่นเหม็นจากถังขยะลอยปะทะจมูก เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากมุมมืด เขาหยิบปืนออกมาช้าๆพร้อมไฟฉายเล็ก สาดแสงไปยังต้นเสียง ชายเสื้อฮู้ดคนเดิมยืนอยู่ปลายตรอก คราวนี้เขาไม่หนี เขายิ้ม ยิ้มแบบคนที่รู้ทุกอย่าง ดีใจที่คุณมาเสียงเขาทุ้มลึกเย็นเยือก ดาบอาทิตย์เงียบมองเขาอย่างระแวง คุณคงอยากรู้ว่าผมคือใคร ผมคืออดีตคนรักของทศพล หัวใจของดาบอาทิตย์หยุดเต้นชั่วขณะ ผมรู้ว่าคุณฆ่าเขา และผมรู้ว่าทำไม ดาบอาทิตย์ยกปืนเล็งทันที ชายคนนั้นไม่ขยับแม้แต่นิด ยิงเลยสิถ้าคุณคิดว่าฆ่าผมแล้วจบ แต่ถ้าไฟล์วิดีโอหลุดเมื่อไหร่ ชีวิตคุณกับสารวัตรจะไม่เหลืออะไรเลย คำพูดแทงลึกกว่ากระสุน คุณรู้จักเราสองคนมากแค่ไหน มากพอจะทำลายทุกอย่างที่คุณสร้างมา ดาบอาทิตย์เริ่มหายใจแรง เขาไม่เคยตกอยู่ในเงื้อมือใครแบบนี้ คุณต้องการอะไร เขาถามเสียงคุณ ความจริง ไม่ใช่แค่ความจริงเรื่องคืนนั้น แต่ความจริงที่คุณกับสารวัตรซ่อนมาตลอด ผมรู้ว่าคุณสองคนเคยมีความสัมพันธ์ ผมรู้ว่ามันไม่เคยจบ และผมรู้ว่าเธอ ชายหนุ่มหยุดพูดกระตุกยิ้มเล็ก ฮ่าฮะ เธอไม่ได้เลือกทศพล เธอเลือกคุณ คำพูดนั้นเหมือนหมัดหนักที่ซัดเข้าหน้า ดาบอาทิตย์นิ่งอึ้ง เขาไม่เคยรู้ เธอเขียนจดหมายถึงคุณก่อนตาย ผมเจอในกระเป๋าเธอ แต่ตำรวจเก็บของเธอไปหมดก่อนที่ผมจะพูดอะไรได้ เขายื่นซองจดหมายเก่าๆขึ้นจากเสื้อ ดาบอาทิตย์ลังเลก่อนจะรับมาอย่างช้า ฮ่าฮะ มือเขาสั่น ลายมือเธอยังสวยเหมือนเดิม ถ้าคุณยังรักฉันได้โปรดให้อภัย ฉันแค่ไม่กล้าเปิดเผยสิ่งที่คุณเป็น แต่ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย น้ำตาเขาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มือแน่นิ่งปืนตกพื้น ชายหนุ่มย่อตัวลงหยิบปืนคืนให้ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าใครคือเหยื่อ และใครคือฆาตกร ดาบอาทิตย์ยืนนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน เสียงฟ้าร้องดังลั่น แต่ในใจเขาดังยิ่งกว่า เขารู้แล้วว่าเธอไม่หักหลัง เธอรักเขาจริง แต่เขาเองที่เชื่อภาพลวงตามากเกินไป คุณจะทำยังไงกับความจริงนี้ เขาถาม ชายหนุ่มยิ้มเย็น ช่วยผมเปิดโปงมัน ไม่ใช่เพื่อทศพล ไม่ใช่เพื่อเธอ แต่เพื่อคุณเอง คุณยังมีโอกาสแก้ไข แต่ต้องเลือกตอนนี้ เสียงฝนเริ่มซาลงเหมือนฟ้ากำลังรอคำตอบ ดาบอาทิตย์มองไปทางปลายซอยที่มืดสนิท ชีวิตเขาไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม แต่บางทีเขายังเดินไปข้างหน้าได้ เขาพยักหน้าช้า ฮ่าฮะ ชายคนนั้นยื่นแฟลชไดรฟ์อีกอันให้ นี่คือทุกอย่างที่คุณต้องใช้ คืนพรุ่งนี้เจอกันที่โรงพักหลังเที่ยงคืน อย่าให้ใครรู้ จากนั้นเขาก็หายไปในความมืดอีกครั้ง ดาบอาทิตย์ยืนอยู่ตรงนั้นนาน เสียงหัวใจเขาดังชัดกว่าฝน คืนนี้เขาได้รู้ความจริง และมันเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อมาตลอดชีวิต แต่สิ่งที่เขายังไม่รู้คือ ในแฟลชไดรฟ์นั้นมีบางอย่างที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยแม้แต่น้อย โรงพักบางแคเงียบผิดปกติในคืนที่ฝนไม่ตก แสงไฟสลัวจากโคมหลอดฟลูออเรสเซนต์กระพริบช้าๆราวกับหายใจไม่ทัน กลิ่นบุหรี่เก่าผสมกลิ่นน้ำยาถูพื้นเก่าทำเอาคลื่นไส้ ดาบอาทิตย์เดินช้าๆผ่านโต๊ะว่างเปล่าของเพื่อนร่วมงาน เขากำลังมุ่งหน้าไปห้องประชุมลับชั้นบนสุด ในมือมีแฟลชไดรฟ์สีดำ อีกมือคือปืนพกที่ไม่มีใครเห็น เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังสะท้อนทั่วโถง ทุกก้าวคือความรู้สึกว่าเขากำลังใกล้จุดจบ ประตูไม้เก่าหน้าห้องประชุมเปิดแอดออก ภายในมีเพียงคนเดียวที่นั่งรออยู่ สารวัตรมนตรีในชุดพลเรือน สายตาเขาคมกริบเหมือนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว แกไปเจอมันมาใช่ไหม ดาบอาทิตย์พยักหน้าเงียบ แล้วมันให้แกอะไรมา แฟลชไดรฟ์ถูกวางลงบนโต๊ะตรงหน้า สารวัตรมองมันด้วยแววตาแข็งกร้าว เขาหยิบมันขึ้นมาเสียบเข้าคอมพิวเตอร์เก่าเสียงดังแกรก หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมโฟลเดอร์ชื่อว่า Truth คลิกเปิด วิดีโอแรกคือภาพจากกล้องวงจรปิดในรีสอร์ทริมทะเลเมื่อ3 ปีก่อน ภาพดาบอาทิตย์กับสารวัตรจูบกันในห้องพัก ชัดเจน ใกล้เกินไปที่จะปฏิเสธ มันได้กล้องวงจรปิดจากไหน เสียงสารวัตรแทบกลืนคำพูด จากพนักงานเก่าของรีสอร์ท ดาบอาทิตย์ตอบเบา ฮ่าฮะ วิดีโอต่อมาไม่ใช่ภาพ แต่เป็นเสียงบันทึกสนทนาในห้องทำงานของสารวัตรเอง เสียงหัวเราะเยาะเสียงพูดถึงการลบหลักฐาน เสียงสารวัตรสั่งการจัดฉากศพ ดาบอาทิตย์ตัวเย็นวาบ เขาไม่รู้ว่ามีบันทึกนี้อยู่ด้วย สารวัตรหันขวับมามองเขาเริ่มหน้าเสีย มันจะเอาอะไร มันอยากเปิดโปง มันรู้ว่าผมฆ่า แต่มันก็รู้ว่าใครสั่งปิดคดี ห้องทั้งห้องเงียบกริบ สารวัตรยืนขึ้นช้าๆ เดินวนรอบโต๊ะ แกคิดจะแฉด้วยเหรอ ฉันไม่เหลือทางอื่นแล้ว ฉันเสียเธอไปเพราะเข้าใจผิด แต่ฉันเสียศักดิ์ศรีเพราะเชื่อคุณ เสียงตะโกนดังขึ้นทันที อย่ามาโทษฉันแกก็ร่วมมือทุกอย่าง แต่แกเป็นคนลั่นไก เงียบอีกครั้ง สารวัตรถอนหายใจแรงแล้วหยิบซองบางอย่างจากลิ้นชัก ในนั้นคือภาพถ่ายหญิงสาวตอนอยู่โรงพยาบาล ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ นี่คือความจริงอีกด้านที่แกไม่เคยรู้ ก่อนเธอจะตายเธอมาหาฉัน ร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ดาบอาทิตย์เบิกตากว้าง เธอบอกว่าแกทำร้ายเธอ เพราะเธอรู้เรื่องของเรา เธอกลัว เขาเริ่มทรุดลงกับเก้าอี้ แต่ฉันเลือกจะเก็บไว้เพราะกลัวเสียทุกอย่าง ทั้งตำแหน่งทั้งภาพลักษณ์ สารวัตรโยนภาพลงโต๊ะ และฉันก็กลัวว่าเธอจะเปิดเผยเรื่องของเรา เราทั้งคู่กำลังปิดบังในสิ่งที่เราเป็น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากชั้นล่าง ทั้งสองหยุดหายใจชั่วขณะ ใครบางคนกำลังมา สารวัตรรีบลบไฟล์จากคอมพิวเตอร์ แต่ช้าเกินไป ประตูเปิดออก ชายเสื้อฮู้ดสีเทายืนอยู่ที่หน้าประตู ตามหลังมาคือชายอีกสองคนในชุดสื่อมวลชน พร้อมกล้องถ่ายวิดีโอ สวัสดีครับผู้กำกับเสียงเขาเรียบเย็น ผมถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ ดาบอาทิตย์หน้าซีด สารวัตรวิ่งเข้าคว้าปืนแต่ไม่ทัน เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด สารวัตรล้มลงเลือดไหลนองพื้น กล้องยังถ่ายต่อ ชายเสื้อฮู้ดหันไปหาดาบอาทิตย์ ตอนนี้ไม่มีใครปิดความจริงได้อีกแล้ว คุณจะพูดอะไรไหมก่อนทุกคนจะได้ยิน ดาบอาทิตย์ยืนเงียบร่างสั่น กล้องเล็งตรงมาที่เขา สปอตไลท์จากความจริงสว่างจ้าเกินกว่าที่เขาจะหลบ เขาหลับตา แล้วพูดเพียงคำเดียว ขอโทษ เสียงเงียบลงทันที เมืองทั้งเมืองจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครกล้ายอมรับ ความลับที่กลายเป็นศพ และความจริงที่ไม่มีใครหยุดได้อีกแล้ว